ไขมันชนิดนั้นเรียกว่าคอเลสเตอรอลเอา COACH BANK ไม่ใช่ว่าคอเลสเตอรอลมันท่านผู้ชม วันนี้เราจะคุยกันเรื่องซีเรียสนิดนึงนะครับซีเรียสนิดนึงเป็นเรื่องมะเร็งเนี่ยมันก็เป็นเซลล์ชนิดหนึ่งของเราที่ต้องการอาหารเหมือนกัน นะ เซลล์มะเร็งต้องการอาหารเหมือนกัน แล้วมันก็กินอาหาร ที่ไม่เหมือนเซลล์ของเรา ไม่เหมือนกันเซลล์ธรรมชาติของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการอาหารเหมือนกับเซลล์มะเร็ง COACH BANK ให้ดูเซลล์มะเร็ง เซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ นิยามของเซลล์มะเร็งเนี่ยก็คือมันจะขยายตัวโดยที่ไม่สามารถ control ได้ ภาษาอังกฤษ uncontrollable spreading มันก็ชอบกิน ไขมันชนิดหนึ่ง ไขมันชนิดนั้นเรียกว่าคอเลสเตอรอลเอา COACH BANK ไม่ใช่ว่าคอเลสเตอรอลมันทำให้เป็นโรคหัวใจอย่างเดียวหรอคะ งานวิจัยใหม่ๆ ไม่ใหม่ด้วยนะ แต่ใหม่ๆก็ confirm เก่าๆก็ confirm ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ย กินคอเลสเตอรอลแล้วก็เขาก็พบ สหสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากๆใน กลุ่มคนระดับแบบระดับใหญ่เลย เขาทำงานวิจัยระดับใหญ่เลยนะครับ แล้วก็พบว่า ยิ่งคนที่กินคอเลสเตอรอลมากแค่ไหนนะ ความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งยิ่งเพิ่มมากสูงแค่นั้น เป็นเรื่องที่อาจจะช็อกวงการนิดนึงก็เลยต้องเอางานวิจัยที่แบบระดับสูงมาให้ดู พอเขาพบแล้ว เขาก็เลยเอาไปทดลองในหนูที่ลงไปอย่างนี้ก็คือ หนูที่ตายไปแล้ว แต่ อันนี้เส้นนี้ก็คือหนูที่ยังมีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่มากกว่า กลุ่มที่ไม่ได้รับคอเลสเตอรอลอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ชัดเจน อันนี้เป็นงานวิจัย ที่ตีพิมพ์วารสาร Nature Nature เนี่ยเป็น top 10 นะครับ เป็นอะไรที่ work มาก คนไทยจะตีพิมพ์ในเว็บ Nature ได้เนี่ยน้อยคนนับคนได้เลยนะครับ COACH BANK รู้จักคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์อยู่นะครับ ตีพิมพ์ใน Nature ได้เนี่ยเขาถึงขนาด ถวายงานให้พระเทพเลยนะฮะ อันนี้คือในหนู แล้วถามว่าแล้วในคนล่ะ เราไม่ใช่หนูใช่ไหมครับ คือในหนูขาวเนี่ยมันก็เหมือนคนระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เหมือนสักทุกอย่าง แล้วอันนี้ก็มีงานวิจัยที่ใหม่ขึ้นในคนนะครับ Human Study เขาก็ confirm สหสัมพันธ์ชัดเจนในประเทศที่กินคอเลสเตอรอลสูง พบว่าก็เป็นมะเร็งมากกว่า แล้วมะเร็งที่เขาพบนะครับ ก็คือมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่ colon cancer กับ breast cancer วันนี้จะเขาพบว่าในประเทศแล้วในจังหวัดที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยมักจะพบเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยเขาพลอตแบบนี้ขึ้นไป ก็คือยิ่งเป็นมะเร็งในประเทศที่เป็นมะเร็งเต้านมเยอะก็จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เยอะด้วย เป็นอะไรที่คล้ายๆกัน ท่านผู้ชมอันนี้ไม่ทราบนะครับว่าประสบการณ์ท่านผู้ชมเป็นยังไง ว่าคนที่เป็นมะเร็งเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ต่อมาหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่ามันใกล้เคียงกันมากเรื่องคอเลสเตอรอลอาจจะเป็นเพราะว่า รับคอเลสเตอรอลสูงในคนคนเดียวเขาดู factor หลาย ๆ อย่าง แต่ factor 2อย่างที่สูงที่สุดเลย ที่เป็นสหสัมพันธ์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือ animal fat และ animal protein ก็คือไขมันจากสัตว์ แล้วก็โปรตีนจากสัตว์นั่นเองนะฮะ animal fat มีสหสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับโรคมะเร็ง ลำไส้ใหญ่ ถามว่า เอาคอเลสเตอรอลหมอผู้เชี่ยวชาญสมัยนี้หลายคนออกมาบอกว่ามันไม่ทำให้เป็นโรคหัวใจไม่ใช่หรอ ไอเรื่องโรคหัวใจเนี่ย COACH BANK พูดตามตรงว่าก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคหัวใจนะครับ แต่ว่า COACH BANK ศึกษาเรื่องมะเร็งมามากกว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยอาจจะไม่ทำให้เป็นโรคหัวใจ แต่ยังไงแล้วคอเลสเตอรอลชัดเจนกว่าเป็นอาหารของมะเร็ง สีน้ำเงินนะฮะเป็นเซลล์มะเร็ง จุดแดงๆเล็กๆเนี่ยคือคอเลสเตอรอลมันเข้าไปอยู่ข้างในเซลล์มะเร็ง อันนั้นหมายความว่าเซลล์มะเร็งมันรับ คอเลสเตอรอลเข้าไปเก็บไว้ อันนี้เป็นรูปที่ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะหลีกเลี่ยงคอเลสเตอรอลมากที่สุดท่านผู้ชมมีถามมาว่าแล้วในน้ำมันมะพร้าวมีคอเลสเตอรอลไหมคะในน้ำมันมะพร้าวมีคอเลสเตอรอลไหมท่านผู้ชมรู้ไหมในน้ำมันมะพร้าวไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วน้ำมันปาล์มมีคอเลสเตอรอลไหมครับ น้ำมันปาล์มก็ไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะว่าในพืชไม่สามารถผลิตคอเลสเตอรอลได้ สิ่งที่จะผลิตคอเลสเตอรอลก็คือสัตว์ เรามาดูกันว่าในสัตว์มีอะไรที่มีคอเลสเตอรอลบ้างนะครับ อันนี้คือตารางที่บอกว่าอะไรมีคอเลสเตอรอลบ้างแน่นอนว่าซีฟู้ดนะครับซีฟู้ดที่เราเห็น อาหารทะเลเนี่ยมีคอเลสเตอรอลเต็มๆ แล้วสิ่งที่สูงที่สุดเลย ก็คือสมองหมู สมองวัว มีคอเลสเตอรอลสูงที่สุด ระวังนะครับ อย่ารับประทานสมองหมูสมองวัว คือ 2,500 หน่วยเลยนะฮะ แล้วในเครื่องในสัตว์นะครับ ในไตหมู ไตวัว ตับหมู ตับแกะสูงมากๆเช่นกันนะฮะ 480 380 ตับหมู 360 ตับแกะ 320 ที่เราเห็นมันเป็นตับเนี่ยมันไม่มีไขมันใช่ไหมครับ ในตับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ lean มาก ไม่มีไขมันเลย แต่ทำไมมันมีคอเลสเตอรอล เพราะว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่ใช่ไขมันโดยตรงนะครับ มันเป็น fat like substance มันเป็นไลโปโปรตีน ไลโปแปลว่าไขมัน โปรตีนก็คือ เป็นโปรตีนที่เกาะมากับไขมัน โครงสร้างมันคือทั้งเป็นกึ่งโปรตีนและกึ่งไขมัน ใน เนื้อแดงที่ท่านผู้ชมกิน มันก็มีคอเลสเตอรอลนะในเนื้อ lean นะครับ เนี่ยครับเขาบอกว่า lean pork ก็มีคอเลสเตอรอลอยู่ 77 หน่วย lean beef ก็มีอยู่ 65 หน่วย แฮมที่เรากินก็มีอยู่ 62 หน่วย ซี่โครงหมูอย่างเงี้ยก็มี 105 หน่วย แต่ที่ต้องระวังก็คือเครื่องในสัตว์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือ ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูงมากนะครับ ในนี้เขาบอกว่า ไข่ขาวไม่มีคอเลสเตอรอลในนี้เขาบอกไข่ขาวไม่มีคอเลสเตอรอลแต่ถามว่า COACH BANK แนะนำให้กินไข่ขาวไหมในคนที่เป็นมะเร็ง COACH BANK ไม่แนะนำให้กินไข่ขาวนะครับในคนที่เป็นมะเร็งไข่ขาวเองเนี่ยมันมีโปรตีนสูงไม่เหมาะสมกับคนเป็นไตอยู่แล้วคนที่ห่วงไตนะครับ ไม่ควรที่จะทานโปรตีนจากสัตว์สูงเกินไปไตทำงานหนักจริงๆ COACH BANK มีทำคลิปไว้แล้ว กลับไปดูได้ ซีฟู้ดมีอยู่แล้ว Dairy Products ก็คือผลิตภัณฑ์จากนม มีคอเลสเตอรอลทุกสิ่งอย่างไอศครีม butter ชีสครีมนมมีหมดแต่ผลไม้และผักจะไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นศูนย์หมดเลย นะเพราะฉะนั้นคอเลสเตอรอลจะผลิตในสัตว์เท่านั้นถามว่า COACH BANK ถามลึกลงไปหน่อยได้ไหมคะว่าคอเลสเตอรอลไปทำกลไกอะไร ให้กับมะเร็งหนึ่งเราเห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่าคอเลสเตอรอลไปเป็นอาหารของมะเร็งเลี้ยงเซลล์มะเร็ง แล้วก็มีอีกกลไกหนึ่งที่ COACH BANK ไปอ่านเจอมานะฮะอย่างที่ COACH BANK เคยโชว์ว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมัน เป็น สารตั้งต้นของการผลิตฮอร์โมน ฮอร์โมน cascade ที่ COACH BANK เคยเอามาดูคอเลสเตอรอลเนี่ย ท่านผู้ชมก็อาจจะเคยได้ยินมาว่าคอเลสเตอรอลจำเป็นในการผลิตฮอร์โมน เลยจะต้องกินคอเลสเตอรอล ใช่คอเลสเตอรอลจำเป็นในการผลิตฮอร์โมนแต่มีแต่นะดูให้จบนะครับแต่บอกเรื่องคอเลสเตอรอล mechanism ก่อนนิดหนึ่งว่ามันผ่านกระบวนการผลิตฮอร์โมนเนี่ยอันเนี้ยผลิตฮอร์โมนมากเกินไปด้วยกระตุ้นเอสโตรเจนให้มากขึ้นแล้วอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเอสโตรเจนเนี่ยทำให้เกิดการแบ่งตัวของเซลล์มากจนเกินไปถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเอสโตรเจนมากไปนะฮะคอเลสเตอรอลเป็น precursor เป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนต่างๆถ้าเกิดคอเลสเตอรอลมากเกินไปท่านผู้ชมอาจจะได้ฮอร์โมนเพศที่ไม่ต้องการมากเกินไปตัวหนึ่งนะฮะงานวิจัยเชิงสังเกตการณ์ที่ใหญ่ที่สุดเลยระดับประเทศที่อิตาลีเขาพบสหสัมพันธ์ของคอเลสเตอรอลกับมะเร็งหลายๆชนิดนั่นก็คือมะเร็งกระเพาะ มะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งทวารหนักมะเร็งตับอ่อนมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งไต แล้วก็มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ยังมีมะเร็งกระดูกด้วยนะครับ กระดูกกระเพาะปัสสาวะไตเต้านมปอดในจังหวัดที่กินคอเลสเตอรอลมากกว่าก็จะมีความเสี่ยงและมีคนที่เป็นมะเร็งพวกนี้มากขึ้นด้วยนี่คือความหมายของสหสัมพันธ์ปริมาณเนื้อนมไข่ลงคุณก็จะสามารถลดคอเลสเตอรอลได้อีกงานหนึ่งในฝรั่งเศสเขาก็พบ สหสัมพันธ์กับมะเร็งในเยื่อบุโพรงมดลูก แล้วก็มะเร็งคอด้วย throat cancer นะครับ เขาคิดออกมาเป็นตัวเลขว่าไข่เจียวออมเล็ตเนี่ยเขาเรียกออมเล็ตนะออมเล็ตเพียงวันละ1ฟองสามารถเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งของคุณได้มากถึง 20% เลย COACH BANK อ่านอันนี้เราก็เป็นห่วงคนไทย คิดว่าจะต้องเอาความรู้นี้มาให้บอกนะครับว่า ไข่เนี่ยเป็นอาหารของคนไทยแบบ standard เลย ทุกบ้านต้องกินไข่ แล้ว มะเร็งก็ฆ่าคนไทยมากที่สุดเป็นฆาตกร ที่อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไข่อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นอาหารของมะเร็งให้คุณตรงนี้เลยนะครับ ต้องระวังให้ดี COACH BANK แนะนำมาตลอดให้พยายามลดเนื้อนมไข่นะกินไข่อาทิตย์ละไม่เกิน2ฟองอาทิตย์ละไม่เกิน2ฟองสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งจะกินก็กินได้นะครับแต่คนที่เป็นมะเร็งแล้ว COACH BANK ขอให้งดไปเลย นะ อันนี้เขาเขียนไว้ชัดเจนมากเลยตีพิมพ์ใน The Lancet นะครับแปลเป็นภาษาไทยว่าคอเลสเตอรอลไม่ใช่สารอาหารที่จำเป็นความต้องการในแต่ละวันของร่างกายเนี่ย ผลิตภายในร่างกายเพียงพอแล้วร่างกายเราสามารถผลิตคอเลสเตอรอลด้วยตัวเองเพียงพอ The Lancet ตีพิมพ์ไว้ แล้วคอเลสเตอรอลที่เรากินมากเกินไปคนที่ยังจะกินเข้าไปเนี่ยมันจะไปไหนนะฮะมันก็ลงไปลงไปถึงลำไส้ใหญ่แล้วลำไส้ใหญ่เนี่ยเขาบอก feces ก็จะเต็มไปด้วยคอเลสเตอรอลมีคอเลสเตอรอลในอุจจาระมากเกินเซลล์ลำไส้ใหญ่เราก็เหมือนมีอุจจาระที่เต็มไปด้วยคอเลสเตอรอลมากเกินเซลล์ของเราจะเปลี่ยนกลายเป็นเซลล์มะเร็งนิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมครับว่าเซลล์ร่างกายเรามีเซลล์มะเร็งตลอดถ้าเกิดมันจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งนิดนึงเนี่ยมีติ่งเนื้อนิดนึงกลายเป็นเซลล์มะเร็งมันก็จะมีอาหารเพียงพออันนี้เขาพูดชัดเจนก็จะมีอาหารเพียงพอที่จะกินแล้วก็จะเลี้ยงตัวเองได้ในลำไส้ใหญ่ของเรา มีอาหารเพียงพอที่จะสร้าง cell membrane ใหม่ๆแล้วก็อาหารเพียงพอที่จะทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญของเซลล์มะเร็งเวลาไปตรวจคอเลสเตอรอลเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมคอเลสเตอรอลสูงก็สามารถบอกได้เลยว่าท่านผู้ชมมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมาก ด้วยเช่นกันเป็น ตัวบ่งชี้ตัวหนึ่งได้ของความเสี่ยงมะเร็งของท่านผู้ชมประโยคสุดท้าย COACH BANK ไฮไลท์ไว้เป็นข่าวดีของพวกเรานะว่าการป้องกันที่จะเกิดเซลล์มะเร็งพวกนั้นเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายเป็นอะไรที่ ไม่แพง ไม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วก็ไม่มีความเสี่ยง นั่นก็คือการลด dietary cholesterol จากเนื้อนมและไข่ สูตรอาหารสไตล์อเมริกันเป็นสาเหตุของการที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับข้าวผัดอเมริกันใครชอบกินระวังนะแล้วอะไรที่คล้ายๆกันที่มีเบคอนแฮมไข่ดาวไข่คนไข่กวนอะไรเงี้ยครับพยายามลดนะครับผม ด้วยความหวังดี COACH BANK เข้าใจว่าไข่เนี่ยเป็นอาหารหลักของคนไทยเลย นะพยายามลดหน่อย คอเลสเตอรอลไม่ได้ทำให้อุดตันในเส้นเลือดอย่างเดียวนะมันยังไปเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งด้วยหลายๆคนบอกว่าคอเลสเตอรอลไม่ได้ทำให้ ความเสี่ยงของโรคหัวใจมากขึ้นโอเคโค้ชแบงก์ก็เคยเห็นงานวิจัยที่บอกว่าไม่ได้ทำให้ความเสี่ยงของโรคหัวใจมากขึ้น แต่ว่ายังไม่เคยเห็นงานที่บอกว่า ทำให้ความเสี่ยงของโรคมะเร็งลดลงเลยนะครับยัง confirm ว่าคอเลสเตอรอลเป็นอาหารของมะเร็ง คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าท่านผู้ชมเชื่อยังไงว่าคนเป็นโรคหัวใจเนี่ยคอเลสเตอรอลควรกินหรือไม่ควรกิน <laughs> ส่วนตัวแล้วคิดว่ามันน่าจะไปเพิ่มความเสี่ยงได้เรื่องโรคหัวใจนะครับ โค้ชแบงค์ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนปลอดโรคปลอดภัยไม่ปลอดเงินมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอฝากไว้นิดหนึ่งใครที่เป็นลูกศิษย์โค้ชแบงค์อย่าลืมแจกดอกไม้ด้วยนะครับแจกดอกไม้ให้คนที่อยู่รอบข้างท่านผู้ชมวันละ5ดอกเวลาออกจากบ้านไปเนี่ยถือดอกไม้ล่องหนไปด้วย5ดอก อันนี้เนี่ยโค้ชแบงค์บอกเลยเป็นเคล็ดลับวิธีการรักษาวิธีการดูแลป้องกันตัวเองจากการเป็นโรคซึมเศร้าที่ดีมากมันจะแก้ไขทุกอย่างเลยแจกดอกไม้5ดอกให้หมดก็คือให้คำชมคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเป็นอะไรที่ง่ายๆให้ชมอะไรล่ะโค้ชแบงค์ก็เห็นว่าเขาใส่อะไรก็ชมอันนั้น ชื่นชมในสิ่งที่เขาใส่ก่อน นะเฮ้ยรองเท้าสวยดีสีแดงสวยดีนะเห็นไหมโค้ชแบงค์แจกแล้ว1ดอกท่านผู้ชมเหลืออีก4ดอก1ดอกใช้เวลาไม่ถึง10วินาทีแต่มันจะทำให้ท่านผู้ชมป้องกันการเป็นโรคซึมเศร้าได้อันนี้เป็นทฤษฎีดอกไม้ของการที่ท่านผู้ชมจะได้เป็นเศรษฐีความสุขนะครับโค้ชแบงค์ขอฝากไว้แค่นี้กับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงในช่องโค้ชแบงค์ช่วงไลฟ์สดรักษาโรคแล้วเจอกันสวัสดีครับทุกๆคน